สมุดลมหายใจของเอื้อ เอื้อเป็นเด็กหญิงตัวเล็กๆที่รักการวิ่งในสวนหลังบ้าน ทุกเช้าเธอมักจะออกไปเก็บดอกไม้สีสันสดใสที่บานอยู่ตามต้นไม้ และชอบฟังเสียงนกที่ร้องเพลงในสายลม ชีวิตของเอื้อดูเหมือนจะเรียบง่ายและสดใสเหมือนดอกไม้ในสวน แต่บางวันเมื่อเอื้อกลับบ้านจากโรงเรียน หัวใจของเธอกลับรู้สึกหนักหน่วงและมีเสียงพูดในใจที่ทำให้เธอสงสัยตัวเอง ทำไมฉันรู้สึกไม่ดีแบบนี้นะ ฉันทำอะไรผิดไปหรือเปล่า เอื้อไม่เข้าใจว่าความรู้สึกที่ว้าวุ่นนี้คืออะไร และไม่รู้จะบอกใครดี วันหนึ่ง ขณะที่เอื้อกำลังนั่งอยู่บนพื้นบ้าน แม่เอาสมุดเล่มเล็กสีฟ้ามาให้ นี่คือสมุดลมหายใจนะลูก แม่บอกอย่างอ่อนโยน เวลาที่รู้สึกหนักใจหรือสับสน ลูกลองหยุดแล้วเขียนความรู้สึกของลูกลงไปในสมุดนี้นะ เอื้อรับสมุดมาเปิดดู ในหน้ากระดาษแรกมีข้อความเขียนไว้ว่า ลมหายใจของลูก คือคำพูดของใจลูกเอง ตั้งแต่วันนั้น เอื้อเริ่มฝึกใช้สมุดลมหายใจ ทุกครั้งที่รู้สึกไม่สบายใจ เช่น ตอนโดนเพื่อนล้อ หรือรู้สึกกลัวเวลาต้องไปสอบ เอื้อจะหยุดหายใจเข้าลึกๆ และเขียนสิ่งที่เธอรู้สึกลงในสมุด บางวัน เอื้อเขียนว่า วันนี้ฉันรู้สึกเสียใจ เพราะเพื่อนไม่เล่นกับฉัน บางวันก็เขียนว่า ฉันกลัวว่าจะทำข้อสอบได้ไม่ดี การเขียนทำให้เอื้อรู้สึกเหมือนได้ปลดปล่อยสิ่งที่อยู่ในใจออกมา ไม่ต้องเก็บกดไว้ในใจอีกต่อไป เมื่อเวลาผ่านไป เอื้อเริ่มสังเกตว่า หัวใจของเธอสงบลง และรู้จักความรู้สึกต่างๆมากขึ้น เธอเรียนรู้ที่จะไม่กลัวความรู้สึกเหล่านั้น และยังเรียนรู้ที่จะเป็นเพื่อนกับใจตัวเองได้อย่างอ่อนโยน มีครั้งหนึ่ง ตอนที่เอื้อรู้สึกเหงามาก เธอหยิบสมุดขึ้นมา แล้วเขียนว่า ฉันรู้สึกเหงา เพราะไม่มีใครเล่นกับฉัน หลังจากนั้นเธอหลับตา สูดลมหายใจเข้าลึกๆ และพูดกับใจตัวเองว่า ฉันได้ยินเธอแล้วนะ ไม่เป็นไรเลยที่เธอรู้สึกแบบนี้ เอื้อพบว่า แค่การได้พูดกับใจตัวเอง และรับฟังความรู้สึกนั้น ก็เหมือนมีเพื่อนที่อยู่เคียงข้างเธอเสมอ